มากันตั้งในเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นนิทรรศการดีๆที่อยากให้คุณผู้ชม
นี่ตรงกับประเด็นกับคำถามเดียวเลยว่า
ว่า
อะไรนะพิธีกรคนที่ไหนทำไมคนภูเก็ตไม่มีคือไม่เข้าใจคำถามเพิ่มเติมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องกันเลยว่าต้องบอกว่าไม่ว่าคนที่ไหนก็แล้วแต่รวมด้วยช่วยกันจัดงานครั้งนี้
อะไรล่ะ ว่า ใช่ที่ว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราไม่ถึงคนภูเก็ตนะที่บ้านเกิดอยู่ภูเก็ต
อืม ครับ
เขาก็รักภูเก็ตอยู่แล้วแต่เมื่อเราสองคนเราเป็นคนต่างจังหวัดเรามาอยู่ภูเก็ต
อืม อืม
นานแล้วเนาะ
น่าน
เป็นแก่20 ปีแล้วสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอยู่ภูเก็ตมาแล้วตอนนี้ซึ่งก็มีนิทรรศการเนี้ยที่เรียกว่าทั้งคนดีมาอาศัยคนทำกินคนที่ว่าคิดว่าภูเก็ตเป็นบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ อืม
ได้มีหัวใจมารวมกันโดยแท้จริงเพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ฝ่าฟันกันมาจนตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มที่จะคลี่คลายมันเริ่มที่จะดีขึ้นเลยมี12องค์กรนาภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ตรวมมือกันนาแสดงจับมือกันแล้วรักกันไงโอ้รักกัน
ครับ ใช่ จับมือกันนะ ได้ ได้มองเห็นถึงความรักของใน12องค์กรตรงนี้ได้รวมด้วยช่วยกันให้วิกฤตของโควิดนี้ผ่านพ้นไปได้สักทีนึงต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะคนที่อยู่ในพื้นที่ของภูเก็ตที่ว่าเกิดที่นี่หรือว่า
ใช่ค่ะ เป็นคนภูเก็ตดั้งเดิมและก็เป็นคนจากต่างที่ต่างถิ่นมาอาศัยอยู่ก็ตามแต่
คนต่าง ใช่นะครับก็รวมด้วยช่วยกันซึ่งว่าเป็นหัวใจของคนภูเก็ตเลยแท้จริงนะครับก็ได้จัดงานนี้เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะครับ
ค่ะ จะเป็นนิทรรศการที่ชื่อว่า
Finally we meet again
เป็นการ เรารักกันเราช่วยกันเราจึงยังคงมีภูเก็ตนั่นเองเป็นนิ่ทรรศการที่เรียกว่าร่วมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในช่วงสถานการณ์โควิดนะ
ใช อืม ใช่ครับ
โดยการรวบรวมภาพของบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ได้รวมด้วยช่วยกันในการในโรงพยาบาลภาคสนามที่ศาลากลางที่จัดที่เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลจำลองเกิดขึ้นนะ
อืม อ่า นั่นแหละ ครับตอนนั้นที่เราได้จัดขึ้นนะครับก็มีกลุ่มจิตอาสาต่างๆด้วยที่ได้จัดกันขึ้นเพราะว่าเป็นการที่ส่งแรงบันดาลใจส่งความทรงจำที่ดีให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแหละได้เห็นรวมด้วยไปกับกิจกรรมนี้ที่เกิดขึ้นเราจัดแถลงข่าวไปเรียกว่าเลยในวันที่
ใช่ต้อง ใช่ จ้ะ ค่ะ
17 กรกฎาคมนะครับงานครั้งนี้เนี่ยมีไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับต้องไปนะไปชมไปดูกันได้ว่าในงานมีกิจ้กรรมอะไรกันบ้างแต่แน่นอนไปกว่านั้นการแสดงออกถึงความรักของบุคคลที่ว่าอยู่ในภูเก็ตนี่แหละและรวมด้วยช่วยกันแก้วิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปนั่นเองนะครับ
โอ ผ่านพ้นไป ซึ่งต่อให้เราสองคนไม่ใช่คนภูเก็ตก็ตามแต่เราก็มีความรักภูเก็ตเป็นอย่างยิ่งไม่แพ้กับบ้านเกิดของเราเช่นเดียวกันซึ่งภาพเหล่านี้จะถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจนมากเลยถ้าใครที่สนใจอยากจะไปชมไปที่ไลม์ไลท์
อืม ใช่ อืม
อเวนิวภูเก็ตได้เลยเวลาในการเปิดให้ชมนิทรรศการนั่นก็คือ
ครับ
11 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาหรือว่าตี 11 วันเที่ยงจนถึงตี
อ่า
8 หัวค่ำใช่ไหมภาพ บางภาพแค่ภาพเดียว
เป็นภาพประทับใจนะ
เล่าเรื่องราวได้เป็นร้อยเป็นพันคำพูดออกมาเลยบาลี่
ครับผม
ซึ่งเรียกว่าชื่อว่า มันน่าเป็นสิ่งที่น่าจะเรียกว่าน่าจะจงจดจำเอาไว้แล้วก็ไว้เตือนไว้บอกลูกหลานได้อีกหลากหลายรุ่นต่อรุ่นเลยนะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ
อืม ใช่ครับนอกจากนี้แล้วนอกจากภาพที่จะได้ชมแล้วก็มีสินค้าของชุมชนต่างๆมาค่ายมาจำหน่ายในราคาที่ถูกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปสู้ต่อสู้กับวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับกลุ่ม
ค่ะ อันแน่ได้ ใช่ค่ะ
12 องค์กรรวมภาคเอกชนที่ได้จัดงานครั้งนี้
คือว่าบางทีที่ให้เรานางานทั้ง12องค์กรเราก็อ่านไม่หมดนะเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดแต่ว่าเรารู้ว่านี่คือภาคเอกชนทั้ง12ภาคที่ได้ร่วมกันจัดงานครั้ง่นี้ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นภาพที่เรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้สุดถึงอารมณ์นี้อยากให้คุณผู้ชมได้ไปเล่อะ
ไล่องค์กร ใช ครับ
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต